แจ้งข่าวดีคือเนี่ยคอยมีข่าวดีจะมาแจ้งเจ้าอีลด้ทีแรกๆกว่าจะเข้ามาเบิ่งเสา้าเสามาหอดก็อนแจ้งข่าวดีเลยพอดีเสามามาหอดก็เลยแจ้งข่าวดีก่อนก็มีแม่อยู่ฝั่งไทยคนแหละฝากเงินมาสมทบงบประมาณสมทบเห็นเงินเบาสิงนี่เป็นจํานวนเงินอยู่สองพันบาทตอนนี้ลำบอเอนเนี่ยมีแต่สองพันบาทเราไป้องดีใจเยี่บ่มี ทุนมาสมทบที่ได้เฮือนไกใไว้ยนี่ได้ที่ได้มีบนอยู่บนเสาแบบฝนบ่ถืออะไดแบบนี้นะว่าผงเด้อขอจะพาขอบคุณเด้อเอานมมอขึ้นอ่าขอขอบุญขอบคุณขอขอบุญขอบคุณทางแม่ประยงทางแม่ประยงที่ให้ทุนสมทบสมทบเหตุเรื่อนเหตุซานเหตุเรื่อนเหตุซานให้ทางบ่าวซิงให้ทางบ่าวซิงขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีเฮง ไหวแม่เบึงอยู่ดีแนงความเจ็บบ่ให้ได้ความเจ็บบ่ไอยความไข้ใหญ่มีอ่ารถนาสิ่งใดพัฒนาในขอให้ได้ชิงนั่นเออสมดังมนุวังสมดังมนุวังอันตรายอย่ามาพานอันตรายอย่ามาพานอันตรายอย่ามาพานมานให้อย่ามาใกล้ม่านาให้อย่ามาใกล้สาธุสวันดี สบายดีสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ตสุขสู่คนว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าจะเป็นทางต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บบอเอ็นสตูดิโอหรือว่ ake, าเฟสบุ๊กแฟนเฟสบอเอ็นอีกแล้วพ่อแพี่น้องเสร็จเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแรงๆพ่อแม่พี่น้อง,นองมาอยู่ดินดอนตอนหนาของไอซิ่งเพิน่นเนาะอ่านี่แหละจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิรงเพราะว่าทางบอเอนะ็นน่ะ สั่งเซาลายมือแล้วเพื่อนว่าเพื่อนมาส่งมือนี่เนาะซึ่งมือเศ้านี่ทางบ่อเอ็นกะมาอยากเพื่อนมาส่งใหม่เลยอยากเพื่อนอยากได้เงินในคำนะพี่น้องก่บ่อเห็นเพื่อนเนาะก็เลยขม้าอีตะแลงเนาะเพราะว่าตอนเห็นกับสามโมงเลยก็หัวเพื่อนสีมาส่งบอกน้องพี่น้องถ้าว่าเพื่อนบอมาส่งมือนี่ก็น่าจะเป็นมืออื่นพื่อนเลยน้องพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่อเอ็นสั่งนะสั่งตั้งแตะวันเศร้ามันนี้กับวันคานนะพี่น้องกันสี่มือแล้วน้องเพื่องเพื่อนยังมาทันมาส่งกันนี่แหละเนื่องจากว่า ย้ำนี่ถึงย้ำหายย้ำหน้ากับข่าใจเพิ่อนอยู่น้ำเป็ดหองเพราะว่าเพิ่นกันวันก้าแล้วก็ไทยรู้ได้หุดหน้าพร้อมมันคือย้ำแรงครับบริเหตุเวียกเหตุงานอะไรน้ำเป็ดหนองมันก็เลยสักซ่านี่พี่น้องจันเลยก,ก,ละกะ็ขอโทษขออภัยน้ำมาเพิ่นน้ำเปองเอฟซีที่รอติดตามหบชมเนาะแต่ก็ถ้าว่าเพิ่นบ่มากกับพุทธิแรงมนีก,กะจะมาแจ้งข่าวดีทางเพิ่นเลยน้ำเป็ดหองกะมีแม่ทางฝั่งไทยผู้เลยเนาะแม่ประยงนะน้ำเป็ดหองเพิ่นฝากเงินมาเป็นจำนวนสองพันบาทนะพี่น้อง มาสมทบเรื่องการเฮ็ดกระท่อมให้ไอซิงเพื่อนอี่แหละพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้เซาแล้วก็มีทุนการสมทบเข้ามาอีกแล้วสองพันบาทน้ำเบาเห็นเนี่น้องเนาะแต่บุหัวน้ำบบาแสนนะเพื่อนมีเท่าไรน้อนนพี่น้องกันนาจะมีอยู่อะไรน้อพี่น้องเนาะก็โอเคน้อพี่น้องก็บสันกับจะได้เข้าไปหาเพื่อนก่อนน้อนนพี่นอ้องก่อนจะเข้าไปหาเพื่อนเบาเห็นก็อนกอนขออุทธรณ์ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีจะมาหับซุบคลีเบาเห็นก็อนขอให้มีแต่ความ สุขกายสุขใจเดินทางตลอดปลอดภยัยเบิดสุขหูสุขคนความเจ็บบ่อยในความไข่บ,บ่มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนวังอันตรายจะมาผ่านมานให้ยังมาไข้ขอให้มีแต่เงินไหลทองนองไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าโมเวนบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกระชันกันเข้าไปหาพอนกรนะ้นองว่าลายเอฟซีเป็นสีเบืนะ่อหนี่อง,องกระันกันเข้าไปเลยเนาะ เอาพี่น้องเอ๋ยทางบา่อซิงกระจูดคืออย่างอกพันกุมก้มกุ้มเนาะเพราะว่าอยากอนามัยให้มันสะอาดสะอานอะไรนะพี่น้องเพราะว่าหลังจากที่เขาเอาเอาสาบ้านกลับมาเขาจะวางใบบน,นะน,นนี่นะพี่น้องตัวนั้นเขาก็จะไปโยบนหล่นเบเอ็นเนาะก็เลยจะวางไว้บนนี่แหละตีห่างมันบนบบนี่แลวก็โยไปบนหันนะพี่น้องนะเนาะเเลยเคลียร์พื้นที่ไว้ให้มันสะอาดสะอานอะไรเนาะเอาง่ายๆก็ได้กับเมื่อนี่กับบุ้มยังไล่แล้วพี่น้องก็มาแจ้งข่าวดีพร้อมแล้วก็มา เบิ่งเรื่องเสาเพิ่นสิมาบ่อเงี้ยบางแรงนี่บ่เนาะและทั้งเจ้าของที่เพิ่นมาบอกบ่แเอนกี่นี่เพิ่นน่าจะบ่ได้เข้ามาชงแล้วเด้อบ่แอเอ็นผ่นมาอ่ามันค่ําแล้วน่าจะเป็นมื้ออื่นหรือว่าจังได๋นี่ยพี่น้องยังบ่แน่บางทีเพิ่นอาจจะมาตอน5:00นกะเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละลุยฝนมาเลยกี่นี่เนาะต้นคุกจนันตึบโลยกีนี่จนตื่นบ่แเอนก็ได้เลือดฉูดชีวิตเผืน คู่กายคู่ใจบ่เอ็นได้หนิ <Okay. S 1> ลุยเป็นลุยนาอพี่น้อง,น,อง <Yeah. S 1> นี่แหละกระท่อมเพื่อนว่านเนี่ยก็เห็ดอันนี้โอ้จุดขเนาะพี่น้อง,พองเพอร์เชเลวคิดว่าเชเบลเล่เลยคิดว่าเชเบไลได้ชิมหนิแต่สุดท้ายก็ได้ชิมนี่ก็ถือว่าดีอยู่เนาะพี่น้อง,นองเนาะ <Yeah. S 1> นี่เลยเจะหน่อยกัเศษแถวนี้เนาะพี่น้อง,องเห็ดของน้องข้างหน้ามาเพป็นอันนี้ถ้าว่ามีเพื่อนจกดินก็อาจจะทมขึ้นเนาะเอฟซีเพื่อนเขาเมียนมาลาย อาการมันกะบ่ค่อยมีหั่นละว่าง่ายๆกันเนาะพี่น้องมันถึกยามนาเบิดแล้วช่วงกาจกดินจกดอดกันเนาะพี่น้องบ่คือยามช่วงแรกๆเนาะ่สาีเฮ็ดหยังเด้นะสบายดีบ่สารีเฮ็ดหยังคือปั๊บแท้น่ะโลยลงคลิปก่อนะออลงคลิปบ่ยแล้วละบ่ือว่ายังตัดอยู่ ทัดอยู่ได้บางเอ็มคันไว้ทัดคลิปคอยกะชิบรบกวนนะนะทดนแรกแต่คนตัดคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี่แหละบวมที่เอามาพุงมาปูกะเพิ่นอันนี้มีเพนการบ่เมนเคยมีเพนการก็เลยชิบเอให้เพิ่นสะอันนี้มีแต่เอาขงยาเคี้อวแหละกับมาพุงมาปลูกะเมนเมนคันไว้ให้ชะแห้งก็จะมันบวมเนี่แหลยเราพี่น้องเขตแดนก็ได้ ทางนี ens, ้ก็ติดอ้อยเล็กๆน้อยๆเนาะนี่เลยติดอ so ันนี้พอเขตของบ่อสิงเนี่ยพอดีพอดีอยู่ร่องอย้อพี่น้องกุ้งม้อยมาซอกร่องนะกับบ่วย่างดอกท่ามาแล้วกับฟางลักมาหนิน้อพี่น้องฟังลักมาเอ้าพี่น้องเลยการ์เซนการ์เข้าไปแจ้งข่าวดีบ่อซิงก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าข่าวดีอีนั่นกับมาลุ้นกันก่อนพี่น้องเอ้าพี่น้องเลยกับมาอยู่เพื่อนท้องไอซิงเพื่อนอีกยโยม cục à, này nôi này, nó phi đồng, nọ đệt hang, say muột cọt phi đồng, chi hai lấy bạn bao xíng cứ bây giờ ngay say vào tao, cứ xài đi bao xíng, say muột cứ gần thế mình đầm cứ gần lên này, một đầm gần này, lò đây phải này. Lộ, phải ngủ, phải khỏi này, bò, bao xíng nọ thao thiệt mình này. ก็นมีอีกในบางแลกงดิกินกำยังคือว่เห็นซื้อสินหมูฝากเพ่อนบ่เเอนบอเอให้ยเศร้านี่ยบ่พอดีซื้อชิ้นหมูเนาะเสียดอยงได้กินนะสิปิ้งิปิ้งหมาและเขาดูวยิหเอางาซิเอาเนาะ หุงกับ่ต้องหุงไรก็ได้หุงถวยน้อยหนึ่งเวลาฮวงแลไวมันก็ขึ้นเต็มถวยหมดนะมันขึ้นในเพี่อง้าเป็นข้าวเจ้านี่แต่ว่าข้าวเหนียวเป็นยังมันคือโบก่อยขึ้นเนาะถ้าข้าวเหนียวขึ้นไปก็ะโอเคอยู่คือข้วมามันนี่ก็ว่าซีม้าบิอใหม่เนี่ยแหละพัวซีมือแล้วกันยังบุทันมาตัวตอนนี้ก็ซาโม่ไปปลายเลยกันยังบุนเพิ่นมา ถ้าพอดีว่ามึอนี่อาจจะเป็นช่วงขำๆเหมืกันเนาะบางทีมันยังบาทันเข่ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นขำๆอะไรท้าเข่ามาดีก็ได้ก็พอดีหลังจากที่เข่ามาเศร้านี่ก็จะมาแจ้งข่าวดีคือมึ้เนี่ยคอยมีข่าวดีจะมาแจ้งเจ้าอีกอลไรได้ที่แรกๆว่าจะเข้ามาเบิ่งเศร้าถ้าเศร้ามาหอดก็จะแจ้งข่าวดีเลยพอดี เ้ามาบ่หอดก็เลยแจ้งข่าวดีก่อนก็นมีแม่อยู่ฝั่งไทย,ยพนแหละฝากเงินมาสมทบงบประมาณสมทบเห็เงินเบาสิงนี่เป็นจำนวนเงินอยู่2,000บาทตอนนี้ลำบ่อบเอ็นเะน่มีแต่2,000บาทเราไป้องดีใจเยู่บมมีอ่าทุนมาสมทบีท่ได้เงินไ้ไว้นี่ได้สิได้มีบนอยู่บนเท้าแบบฝนบระทึกอะได้ไบดนี้นะ คือว่าในการในสองพันหนึ่อเบนเนาะแต่น้ำทีมงานผึ่นบ่วหูว่ามีเท่าไรเนาะจังหวะน้ำบาแซนให้มีหลายปรจักแล้วเงือนผมปรจักรน้องพี่น้องก็ยังได้อยู่บ่้านหลังใหม่ยังได้อยู่มันจะสะดวกสบายเนาะยกตัวอย่างว่าเวลาเขาไปหันไปนี่คือโซลาเซลล์นนั่แหลยน้องพี่น้องกับมือถือกระทั่งบาแซนซื้อมาให้มาให้อีกน้องพี่น้องเนาะ เป็นผืนยาดีเพิ่นซื้อมาให้ยันเวลาไปหันไปนี่ยันเพิ่นหลักอีกเนาะคันว่ามีเฮือนล็อกเรียบร้อยกัโอ้สบายเนาะไปใช้ก็ได้เพิ่นก็จะบ่ไดหลักได้อันนี้ไปใช้ก็บ่ได้ดะแวงอ่าเพราะว่าโจรโจรมันหลายขมื้อนีนะพี่น้องตะกี้แต่ก่อนนี่แต่แม่เพิ่นสอนถูกฟังเนาะปูมักแตงไว้ตะกี้นะบ่ได้มีผู้ใดหลักไดคือให้นี่เฮาับบัวเผาก็บ่มีคนหลัก ต่ปัจจุบันนี่เผาอยู่แท้เฮาเผาอยู่แค่นั้น่นยังไปหลักแก่นั้นแตกต่างกันนะแต่กีบางคนเฮามันก็เปลี่ยนไปหลายคือแต่ก่อนกะมีโทรศัพท์แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็ยังใช้โทรศัพท์มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยอะไะพี่น้องสมัยช่วนี่ก็สมัยพัฒนาตะกีมันก็ยังพัฒนาเหยียบกาบแักแดก็ออกไ่ได้แต่กีเอาไหลล์ออก Bao xin một cháu bổng mặt đèn mạc đèn mặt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  đèn nó đèn nó đèn này đèn mặt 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 đây đèn đèn ขูดๆเลยนะไเป็นเชเลยวก็สว่าไคกระบดเป็นงวเคยบอกไม่ยังมาเคยโอ้ินอะไเป็นยังไงแล้วมันทที่อมันเจ็บท้องที่อะดูว่ะมัหุ่งเนยทำกินด้บอกไม่ก็่าตำมัหุ่งโดยยันเจ็บท้องเหมือนกันทำมังุ่งกินยูกินแล้วเจ็บท้องแล้วน้ำมันอ่ะกับพาะบอดี้ กระเพาะทีแหละถ้าเป็นไม่นันนะกินกักินได้เล็กๆน้อยๆก็คือบอกเอนในปัจจุบันนี่ก็ยังเป็นกระเพาะแล้วะชาวคนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยมันจะตุ้ยยากนะพี่น้องเพราะว่าเฮาลำใส่เฮามันบอกค่อยดีมันมันบางวันนี้เคยไปหามอนี่ยหกข้างนะพี่น้องอันตรซาวเหมือนกับทางหกข้างเนาะเพราะเป็นโรคกระเพาะมีแต่ว่ากระเพาะเป็นแพ้ก็พี่น้อง ปัจจุบันนี่กว่าตอนนี้ยังเจ็บอยู่ถ้าจิมปหากะไปหามอก็มันเ,เรื่องๆๆเงินเ,เรื่องค้ำมาแหละแต่ว่าเจ็บเล็กๆน้อยพออยู่ไปกะอยู่เนาะกะาอยา่าขันต่ำแล้วไปหามอขันต่ำเลาวพี่น้องถ้าว่าเขาคลินิกเนี่ยห้าแสนขันต่ำได้หนสูงกันแล้ับล้านปลายเลยแต่ว่าหามอประมาณน,นั้นแล้วพี่น้องแต่ว่าคลินิกได้ชื่อดังๆเนี่กยกัแเฮงเพงก็มีแต่ว่า,าเจ็บเล็กๆน้อยไปก็ซื้อยา เก็บกระเพาะมากินพอ,อะไรมันเย็นกระเพาะนะสบายโอ้กบย,ย,ยาอยู่ไม่กล้าเพราะแล้วมากินน้องเปน้องเมย์ทางต่างประเทศโทรมาโอ้ยาอยู่ะพอดีไรกินเม็ดนึ่งนี่ฮู้ซึกเลยเบาในกระตูเบาใน,านท้อ,องเลยเคนว่าถ้าว่ามีก็จะให้บอดซิงกินอยู่เนาะเพราะทางบอดซิงก็เป็นกระเพาะแต่ปัจจุบันนี่ก็ใค้ข,ขึ้นลายเนาะเริ่เเมเบ่งขึ้นแล้วขันตัดผมนี่ ได้จักมือเลยวะตัดผมได้จักมือเลยเท่าะรว่าสี่มือ,มอประมาณนะั่นเนาะมือองมืออีบุตนเจ้ากับชิตตุยตุยคนจะมาจืดไปละอีบุตนกันอะไรอาจจะตุยทำพี่น้องเพราะว่าก่อนผมมัดยาวใกลแก้วแล้วก็จะเปลี่ยนในหลายคนที่ว่าผมมีคนอยู่หมดเช่าเป็อย่างเปลี่ยนอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนแล้วก็คอยสิ้นเคยเอ,เองไปนะพี่น้องเ,อเอนาะบรรยากาศกะแดด,ดตกแล้วก็แดดฝนก็นเลยเ<อ>ตกบุโทฟ้าคือมันจะ้ตกนะนั่นฝนตกบ่ทวบวทุกบอนที่ว่ามาคืออยู่ม,มีฝนตกน้น,นี่วิทย์นี่ไปกับเบร์ตกไขคยังไงน,นะ แกกระปอม,อมแถมนี่ก็เจ้บบาวากกัคซีนขอมบมอกระปอมเคยบอกหายกระปอมหมอคนเคยจัดจันนี่เคยบอกหายจัดจันทรเคยแต่ไขน้ำไม้น้ำไม้เฮ็ดน้ำไม้เฮ็ดจิโล่บุดแดงเนาะคือบ <laughs> ุญแดงเพิ่นจะขายตลอดนะพี่น้องว่าแต่ก่อนเพิ่นมว้บนอยู่มบนช้ากินจิโล่ดิบจิโล่ดิบบ่กให้กิน กินหลอดไดต้มเส้มี่เริมกินกิดหล,ล,ลอดดิก็มี่ก็มีดิบฮะโอ้เสนาอ้อส่นํามันอืดเออเออส่น้ำเย็นมี่เนะ่คือมัต้มดีสะผมมีแนวต้มผมมีแนวต้มเออ,อ,เอ,อสหมัอนอื่นมันอ่อนแล้วก็กินออมันบลข่าวว่ะใช่ก๋วเตย กินกิโลดิฟใส่กนะับมี่น้องแต่ก่อนทำเบื่องไรแต่ก่อนพอบอเอ็นกะบทำเล็กๆน้อยๆแล้วบอเอ็นกับเราทำลายมาหาผลส่วนละเแรกดก็ได้หรือทำมึงผลนนนะพี่ S <S ้องๆอ๋อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับบอมียังหลายเนาะกําลังจากที่ข่าวมาแรงๆเนาะตอนเช้ากับข่าวมาแล้วบอเพื่นที่ว่าส่งมายำเศร้าข่าวมายำแรงกะยังเห็นมาเนาะกับบุหัวมึงเพิ่นชิมาหรือบ่เนาะทำเพื่อนมากๆกอาจจะ เป็นมื่อื่นเพื่นลนเนาะพี่น้องเนาะกาพอดีแหละบอยเอ็นกามาแจ้งข่าวทางบ่าวซิงเพื่อนเลยเนาะเรื่องการสมทบอะไรเนาะกามีแม่ประยงอยู่ฝั่งไทยพื่อลเพี่นอ้องฝากเงินมาให้ทางบ่าวซิงเป็นจำนวน2,000บาทสมทบเพื่อนเพื่องเนาะแต่ว่าเงินกับอยู่ลำเบนนี่แหละบอยเอ็นกัะจะถือไปสมทบกับบ่าวเซนอีกเนาะพี่น้องเพื่อนกันอาจจะมีทุนการสมทบอาจจะได้บอยเอ็นกับขอขอบุญขอบคุณทางแม่เพื่อนหลายๆเนาะที่ เป็นดูรวมเมตตาทางบอสิงอะไรเั่นปเป็น้องเนาะขอบคุณพ่อด้ทางบอสิงขอบคุณแม่ประยงดูเฮียนเว้าเขาต้องเฮียนเว้าเพราะว่ามันมีหล,ลายๆแม่ที่ชุ่มตกข้ามาเขากเฮียนขอบคุณขอบคุณทางแม่หล,ลายๆที่ช่วยทางบอสิงที่มีความเมตตาทางบอสิงเอ้ดูสงสารเด็กน้อยอที่ไล่บนอยู่มีบนอยู่บน,นเช้านี่แหละว่าบผงเด้อขออภัยขอบคุณเด้อเอารมณ์มือขึ้นอพอขอบคุณขอบคุณ ขอขอบุญขอพุ่ทางแม่ประยงทางแม่ประยงที่ให้ทุนการช่วยเหลือทางให้ที่ให้ทุนสมทบสมทบเห็ดเทือเห็ดชานเห็ดเทือเห็ดชานให้ทางเบาซิงให้ทางเบาซิงขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความเจ็บบ่ให้ได้บ่หายใหญ่มีเออปรารถนาสิ่งใดปรารถนาใน ไได้อออนนั่เสมดังมโนวังสมมดังมังงโนวอันตรายอย่ามาพานอันตรายอย่ามาพานอันตรายม่ามาานไห้อย่ามาใกล้มานไห้อย่ามาใกล้สาธุอันทีโอ้ยเริ่มเป็นแล้วเด้นะ่ะเริ่มจืดแล้วได้ยิดนี้ใช่นี่คือว่าเริ่มหัวจักแล้วเนี่ยนะ <c oughs> โอ้ยนี่แหละคนเฮาเนาะพี่น้องไทยก็คือกันจุดแรก ราะว่าเขายัง hmm. บุหูอันนี้ก็เราได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยินข้าวอะไรแต่ยังน้อยน้องพี่น้องเฮ็ดมันเป็นไอะไรกัขอเฮ็ดขอเฮ็ดหูไปเรื่อยๆมันกัเป็นน้พี่น้องอคือเบอร์ซิงนี่ก็เริ่มแล้วนะพี่น้องเดียวบอกเอนกะจะพาเพิ่อนว่าวเลยๆเลยน้อพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กับผมียังลาเบอรเอนกับบอซิงขอโตลาไปก่อนเด้อพี่น้องอ่ะสบายดีสบายดีมาเชงสบายดีเอซีเพิ่นนะไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย